아이고, 많이도 캐왔네.
เออ สมัน มันก็เยอะ
좋 아.
เดี๋ยวจะเอาไปให้เถ้าแก่นะครับ นี่คือรากคิกนะครับ ลึกแค่ไหนเราก็
แค่ไหนเราก็ทำ
ใช่
เราก็เอาเพราะมันใหญ่มาก
เพื่อเถ้าแก่ เพื่อเถ้าแก่สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ใหญ่มากนะครับ
ครับ นี่แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปให้เถ้าแก่
โอ้
ใหญ่เลยล่ะนี่ โหพอได้เลยล่ะอย่างเงี้ยยิ้มเลยล่ะ มาหนึ่งสองเรามาช่วยกันดึงหนึ่งสองสาม โอ้หนึ่งสองสาม
เยอะไม่มีที่จับ
หนึ่งสองสาม โอ้บอตัวเดี๋ยวเอาอีกแล้วนะ เดี๋ยว มันทำบอลนะ ใหญ่อยู่เนาะ โอ้ เป็นไง เป็นไงไปทางไหนแล้ว ฮะ ใช่ไหม อ๋อ เออ มาโทรตาม เอาแค่นี้แหละพอ ไปเดี๋ยวเราเย็นแล้วจะกลับบ้านแล้วหนึ่งสองสาม <coughs> บอ
ติดเลย
ไม่ได้เลยแน่น
ที่เข้าไปตรงนี้
ตัดออกแล้ว เอาเลยพอ เย็นแล้ว พรุ่งนี้ทำงานต่อ เป็นไง ได้ไหม ได้แล้วครับ
ได้ท่อน
โอเค เอาเนี่ยแหละแค่นี้แหละเราก็พอละ นี่อีกหนึ่งท่อน นี่อีกหนึ่งท่อน
ได้อีกหนึ่งท่อนแล้ว ใหญ่เลยครับ
พอละ
เอาไปทั้งต้น
ใช่จะเอาไปทั้งต้นเลยไปให้เถ้าแก่
โอ้โหดูออกได้ เอามาแล้วเสียบดิ
เสียบหน่อยมันหมดแรงละ ได้ไหม ไม่ได้เดี๋ยวเอาอันนี้ฟันเอา
เนี่ย
ไม่ได้ละ หมุนละ <laughs> เอาหมุนเอากัน หมุนนะ
เจ็บตา
อ่ะหนึ่งสองสามโอ้ยนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ฮึบ เจ็ด โอเคครับผม ออกแล้วนี่เราไม่ค่อยมีเวลาขุดเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเค
ออกแล้วใช่ไหม
นี่
ออกมาแล้ว <laughs>
<laughs> นี่ ปะเราเอาไปให้เถ้าแก่ <laughs> เอาไปให้เถ้าแก่นะครับ ไป นี่เอาให้บอลหน่อยด้วยได้ไหม นี่นะครับเดี๋ยวจะเอาไปให้เถ้าแก่นะครับ นี่คือรากคิกนะครับ เราถ่ายให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะ <laughs> นี่ ใหญ่มากนี่คือรากยาหอม ไป ให้เถ้าแก่
เอานี่ดิ
ฮะเอามา <laughs> ให้ได้เห็นแบบว่าส่งมอบเลย ฝั่งนี้จะเห็นไหมเนาะ
ไม่เห็นนะ อยู่ในเฮือนสิ
ฮะ
อยู่ในบ้านนี่
ไม่รู้อ่ะ ฮะ เรียกดูสำเนียง เรียกดูตุ
อยู่ในบ้าน
เรียกเลย เรียกดู
สมนีม
นี่เปิดเนี่ยตุ เรียกดูสำเนียง
มาแล้ว
ฮะ อ่ะ
너 여기서 캤어?
นี่นี่นี่
지금?
นี่
<laughs> 아이고 많이도 캐왔네.
นี่ สมัน มันก็เยอะ
좋아, 먹어. 좋아.
นี่แหละ
이거 가지고 잘라가지고.
เซโย
응. 고마워요.
เนี่ย
네.
<laughs> นี่ใส่งิมเลย
사장님 저 홍천.
ฮองจอน
응.
เนี่ย